สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์จุ๋มนะคะ วันนี้นะคะเซลล์จุ๋มจะพามาดูตัว Spark 1.9 ของเรานะคะ ตัวที่เราเห็นนี้จะเป็นโมเดล 2022 แล้ว ที่เราชมนี่นะคะอยู่ที่ราคา 577,000 ค่ะ ถ้าลูกค้าต้องการสีเมทัลลิกจะเพิ่มเงินอีกเพียงแค่ 7,000 บาทนะคะ อันนี้เรามาดูกันว่า 2022 มีอะไรกันบ้าง ด้านหน้าเลยนะคะ ต้องเรียกว่า signature ของเราเลย กระจังหน้าแบบใหม่สวยมากๆเลย จะเป็นสีสองสีเลยนะคะ จะเป็นสีเทาด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะเป็นสีดำ ตัดกันค่อนข้างสวยเลยค่ะ แล้วก็รูปแบบการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะล้ำสมัยเลย มาเป็นรุ่นใหม่ของเราเลย 2022 สวยสุดปัง เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าเราทำอะไรให้ลูกค้าบ้างคันนี้ มาเลยค่ะ ด้านข้างของเรานะคะ จะทำเป็นตู้ทึบให้ลูกค้าไว้ใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นตู้ทึบสูง1.80 เมตรลูกค้าสามารถสั่งได้ว่าความสูงเท่าไหร่ บางท่าน2 เมตร 10อะไรก็มีนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ของรถเราเนี่ยประหยัดน้ำมันรักษาสิ่งแวดล้อม ลูกค้าใช้แล้วติดใจค่ะ มาสั่งกันหลายท่านเลย แล้วก็รูปแบบบริษัท รูปแบบอุตสาหกรรมมาซื้อกันเยอะเลยค่ะ รถรุ่นนี้ เราไปดูข้างๆกันเลยค่ะ ตัวนี้ของเรานะคะ ตัว กระบะด้านท้ายของเราเปิดง่ายนะคะ สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยเวลาใช้งาน เรามาดูด้านในกัน อย่างนี้เลยค่ะ ข้างในนะคะ กุเป็นไม้ แล้วก็มีไฟด้านบน ขวาซ้ายด้านบนเรากุเป็นไม้ให้หมดเลยนะคะ ตัวด้านนอกจะเป็นสแตนเลสที่เรากุ แล้วก็มีโครงที่เรา ทำให้ลูกค้ารองรับน้ำหนักไปหมดแล้วนะคะ ค่อนข้างสวยแข็งแรง แล้วก็งานดีมากๆค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยค่ะ เราใส่พร้อมกับกระบะ liner ด้านหลังนะคะ โอเค สวยมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราฝากคลิปนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันอีก EP หนึ่งว่าเรามีอะไรกันบ้างนะคะ